ทำออกมาได้ดีมาก
มันไม่ใช่แค่ความบันเทิงเท่านั้น
สนุกมาก
เราได้รับความรู้ใหม่ๆที่เราเองไม่ได้ไม่ได้รู้ก่อนหน้านี้
ผมให้คะแนนคนแสดงเนี่ยเต็มร้อยเลยครับ
เกี่ยวกับไสยศาสตร์ยีนการแก้ยีนด้วยด้วย simple จริงๆที่เราสามารถทำได้
มันคือเหตุการณ์จริงๆที่ได้เกิดในพื้นที่แถวนี้หรือว่าพี่น้องมุสลิมเราพบเจอครับ
รักไสยๆ รอบกรุงเทพฉายแค่วันเดียว สาม รอบ จำกัดรอบละ ห้าร้อย ที่นั่งเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย เสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ ห้องแกรนด์บอลรูม สินธรสเต็กเฮ้าส์ ถนนศรีนครินทร์ พิเศษสุดกับการชมภาพยนตร์รอบ วี ไอ พี พร้อมรับประทานบุฟเฟ่อาหารกลางวันแสนอร่อย เพียงบริจาคสนับสนุนท่านละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยเริ่มฉายภาพยนตร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จบแล้วพลาดไม่ได้กับการเสวนาในหัวข้อ ตีท้ายหนัง เพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการบำบัดโรคมืด และไสยศาสตร์ตามหลักการอิสลาม โดยเชคริฎอ อะหมัด สมดี และเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงของอาจารย์รอซิกีน อีซา ที่หาฟังที่ไหนไม่ได้ ดำเนินการเสวนาโดยคุณฮูเซ็นโมมิน แต่ใครที่ตั้งใจมาชมภาพยนตร์โดยเฉพาะ เราขอแนะนำรอบทั่วไป ซึ่งจัดฉาย สอง รอบ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที และเวลา สิบหกนาฬิกา บริจาคเพื่อรับบัตร เก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน รายได้จากการจัดงานเพื่อสนับสนุนการผลิตภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องต่อไป จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์หกสอง เจ็ดศูนย์เก้า หกห้าแปดสอง ศูนย์หกสอง เจ็ดศูนย์เก้า หกห้าแปดสาม สนใจร่วมสนับสนุนการจัดฉายภาพยนตร์ ติดต่อคุณมรวานที่ ศูนย์เก้าสี่ สี่เก้าเจ็ด สามสี่ศูนย์หก
ขอบคุณทาง White Channel นะครับที่มีสื่อดีๆเกิดความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต
อยากให้ทุกคนได้ติดตามและก็ได้ดูให้ได้นะครับ รักไสยๆ